สวัสดีค่ะ อยู่กับบูมสุภาพรอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ กับรายการ Rama Variety นั่นเองนะคะ รายการที่จะพาทุกๆคนไปรู้เรื่องราวนะคะ ที่หลากหลายนะคะ ใกล้ตัวคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันแล้วก็อยากจะเป็นแบบเขาคนนี้ นั่นก็คือพี่ลีซอธีรเทพวิโนไทยนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬามืออาชีพ ใครที่มีความฝันแบบนี้นะคะ ว่าอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพจะต้องทำยังไง และกว่าจะเป็นได้เนี่ยจะต้องฝ่าฟันอะไรกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่ลีซอนะคะ และแน่นอนนะคะแอมเนี่ยจะพาไปเจอกับพี่ๆวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองค่ะ เขาจะมีเทคนิคนะคะในการ Fit and Firm นะคะ โดยเฉพาะใครที่แบบว่าอยากจะวิ่งตามฝันนะคะ ไปให้ไกลถึงนักกีฬามืออาชีพจะทำยังไงติดตามให้ดี แต่ว่าตอนนี้พี่ลีซอรออยู่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะต้องขอต้อนรับเลยนะคะ นักกีฬามืออาชีพขวัญใจของใครหลาย ๆ คน และเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนด้วยนะคะ พี่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ซึ่งตอนนี้เป็นนักฟุตบอลสโมสรโปลิศเทโรใช่ไหมคะ
ับ ใช่ครับใช่แล้ว
พี่ลีซอร์ผมอยากรู้มากเลยหลายคนเนี่ยอาจจะรู้ประวัติของพี่ลีซอร์มาแบบว่าเยอะแยะมากมายแล้วแต่อยากรู้ว่าแรงบันดาลใจหรือว่าจุดเริ่มต้นเลยว่าเราเฮ้ยชอบสาย
อืม ครับ
อาชีพกีฬาหรือว่าเป็นแบบว่ารักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเริ่มมาตอนไหนคะ
อืม คือจริงๆต้องเท้าความนิดนึงว่าคุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาแล้วเขาก็เล่นกีฬามาก่อนใช่ไหมครับคือตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยคุณพ่อก็เหมือนพาเราไปสนามกีฬาบ่อยๆเพราะเขาต้องทำข่าวพวกเทนนิสฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ซึมซับเรื่องของการเห็นกีฬาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะชอบฟุตบอลเนี่ยก็คือคุณพ่อจับให้ไปเรียนเทนนิสก่อนตอนนั้นโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเทนนิสมันกีฬาคนเดียวไม่ต้องปะทะไม่ต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยแต่ระหว่างที่เรียนเทนนิสอยู่ประมาณปีหนึ่งครับเราก็เข้าเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็เก่งเรื่องกีฬาฟุตบอลมีชื่อเสียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นยังไม่ใช่ประเด็นว่าเราจะต้องเข้าทีมโรงเรียนแต่ว่าระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยคุณพ่อก็ใช้เวลาอยู่กับลูกด้วยการไปรับลูกที่โรงเรียนตอนเย็นเนี่ยเพื่อไปทำข่าวที่สนามฟุตบอล
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับปล่อยเราให้วิ่งเล่นที่สนามฟุตบอลอะไรเงี้ยครับเราก็เห็นบรรยากาศของทีมชาติของกองเชียร์แฟนบอลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบกีฬาชนิดนี้อะไรเงี้ยอยากแบบเป็นหนึ่งในสนามให้คนเขาเชียร์อะไรเงี้ย
อือฮึ
เพราะเทนนิสเนี่ยเราตีเนี่ยมันไม่มีเสียงเชียร์
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย entertain เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราชอบแบบฟุตบอลมากกว่าก็เลย
ค่ะ
เริ่มชอบฟุตบอลในตอนนั้นแล้วก็เป็นที่มาว่าหลังจากนั้นก็พอไปเรียนเทนนิสก็เอาลูกเทนนิสไปเตะไปเดาะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเลยถามว่าชอบฟุตบอลหรือเปล่าอะไรก็บอกชอบครับอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอยู่คริสเตียนด้วยก็มีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลพลาสติกหน้าห้องครูพละอะไรเงี้ยครับครูเขาก็มีทาบทามเชิญว่าลองดูไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มีโอกาสเข้าทีมโรงเรียนเทพคริสเตียนตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ แต่เอาจริงๆการเริ่มต้นการเล่นกีฬาเนี่ยคือตั้งแต่เด็กๆมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะความสนุกได้เล่นกับเพื่อนได้แบบว่าเสียงเชียร์หรืออะไรแต่ว่า
ใช่ใช่
มีจุดอะไรไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติเราต้องเป็นนักกีฬาแบบ สายอาชีพนี้เลยเพราะว่าการที่จะเป็นอาชีพนักกีฬาเอาจริงๆคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดหรือว่าอะไรแบบนี้นะคนอาจจะคิดว่ากีฬาคืองานอดิเรก
ใช่ อืม
กีฬาคือยาวิเศษคืองานอดิเรกแต่
ใช่ถูกต้อง
มันมาทางอาชีพได้ยังไงคะ
คือสมัยนั้นก็อย่างที่บูมพูดแหละครับก็คือพี่ก็เล่นด้วยความที่เราชอบเฉยๆเล่นด้วยความเราชอบเราอยากสนุกกับเพื่อนอะไรเงี้ยเล่นไปเล่นไปแล้วรู้สึกว่าพอเราอยู่กับมันทุกวันทุกวันแล้วก็รู้สึกว่า เราใช้เวลากับมันได้ตลอดเวลาพอเราอยู่อะไรที่เรารักเราชอบเนี่ยเราก็จะอยู่กับมันได้ตลอดเวลาพออยู่กับมันเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกเหมือนกับเราก็พัฒนาไปกับมันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสเนี่ยเล่นทีมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยพอเริ่มติดทีมชาติรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน17ปีตอนนั้นเนี่ยพี่อายุ14ซึ่งเราก็แบกรุ่นไป3ปีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อเรามีชื่อไปอยู่ในทำเนียบทีมชาติแล้วอะ เราก็น่าจะ
ไปต่อ
ไปต่อได้แล้วก็ตั้งใจจริงจังกับมันไปเลยดีกว่าเนี่ยพอหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าโอเคเราจะเดินทางสายนี้แหละแล้วพอดีว่าคุณพ่อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลไทยมันยังไม่เป็นอาชีพเต็มตัวอย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็นงานอดิเรกอะคือบางคนทำงานหลักอยู่แล้วก็ตอนเย็นก็ไปเตะบอลอะไรเงี้ยรับเงิน 2จ็อบอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นเราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
เราจะไม่เอาแบบนั้นเราจะเอาแบบกีฬาอาชีพเลยเรามองถึงการไปต่างประเทศเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศก็คือคุณลุงรวิโหลทองบอสของสยามกีฬาเนี่ยอยากเห็นเด็กไทยไปเล่นที่ยุโรป
ค่ะ
อย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นเขาก็เฟ้นหาเด็กจากฟุตบอลนักเรียนซึ่งเราก็อาจจะเข้าตาเขาอะไรเงี้ยเขาก็มาทาบทามคุณพ่อว่าอยากจะส่งลูกไปลงไปต่างประเทศไหมเดี๋ยวให้ทุนอะไรเงี้ยเราก็แล้วเราเป็นคนแรกเราคนเดียวที่เราตอบรับทันทีโดยที่เราไม่ได้คิดว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยจะ homesick ไหมจะ
แล้วจะเรียนต่อยังไงจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ห่างครอบครัวจะอะไรไงใช่เรารู้สึกว่า นี่คือความฝันของเราเราอยากจะตอนนั้นก็คือมีโอกาสได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยเรารู้สึกว่าถ้ามีโอกาสมาเราต้องเอาไว้ก่อนก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเอาตรงนี้เป็นอาชีพแล้วดีกว่า
การที่แบบว่าเป็นนักกีฬาเขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กจนนี้
ก็ประมาณนึง ใช่ใช่คือตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเรามันเรื่องของการเป็นฟุตบอลอาชีพมันไม่มี
ค่ะ
ซึ่งการดูแลตัวเองเรื่องของโภชนาการหรือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามันยังไม่ได้เข้ามาเยอะ
ค่ะ
แต่พี่จะไปโชคดีที่ว่าเราได้ไปได้ตรงที่เราที่ได้มีโอกาสไปอังกฤษ ไปอยู่ที่สโมสรคริสตัลพาเลซซึ่งที่นั่นอ่ะเขาจะมีบอลอาชีพเต็มตัวมานานละเขาจะมีคนดูแลเราทุกอย่างเรามีหน้าที่แค่
ค่ะ ค่ะ
ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกแล้วก็
ค่ะ
perform ในสนาม
ค่ะ
โดยที่เรื่องนอกสนามเราก็มีโอกาสได้ไปเห็นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนครูพักลักจำมาว่าการดูแลตัวเองมันต้องทำแบบไหนบ้างการกินอาหารต้องกินประมาณไหนอะไรที่มันมีผลต่อการเล่น
ค่ะ ค่ะ
วันแข่งวันซ้อมกินไม่เหมือนกันการพักผ่อนวิตามินต้องเสริมอะไรกล้ามเนื้อต้องเสริมตรงไหนอะไรที่จะ
ค่ะ อืม อืม
ลดอาการบาดเจ็บจากตรงไหนได้แล้วเขาก็มีการสอนด้วยเรื่องโภชนาการอะไรเงี้ยมันทำให้เราเหมือนจำมาแล้วก็เอามาใช้ต่อที่เมืองไทยได้แล้วก็มาแชร์ให้คนอื่นต่อได้อะไรเงี้ย
เอาจริงๆมุมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันนะอยากจะเป็นเหมือนพี่ลีซอร์แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้เขาไม่กล้าเป็นหรือว่าครอบครัวไม่สนับสนุนเหมือนที่พี่ลีซอร์ถูกสนับสนุนมาเมื่อกี้พี่ลีซอร์พูดถึงรายได้
อืม ครับ ครับ
คนที่เขามีความฝันอยากจะเป็นเหมือนพี่ลีซอร์แต่ครอบครัวเขากังวลเรื่องรายได้พี่ว่าอันนี้มัน
ทุกวันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วครับทุกวันนี้เนี่ยรายได้ของนักฟุตบอลเนี่ยคือ เริ่มต้นนี้ก็คือมากกว่าคนจบปริญญาโท
อืม
อะไรเงี้ย
เฮ้ย ไปเป็นนักฟุตบอลดีกว่า
รายได้โอเคป่ะถ้าสมมติว่าเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีรายได้เรามากกว่านายกรัฐมนตรีนะครับ
อ่า
ในแต่ละเดือนนะในแต่ละเดือนนะอะไรเงี้ยคือสมมติอย่างตัวพี่เป็นตัวอย่างก็ได้ก่อนที่เราจะ
อืม
ขยับตัวเองขึ้นมาสู่ระดับที่เป็นระดับทีมชาติได้หรือพ้น
ค่ะ
โซนที่มันเด็กๆได้อะขึ้นมาเป็นอาชีพได้เนี่ยคือมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเวทีที่จะให้แสดงผลงานมันน้อยอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้เนี่ยคือแค่คุณได้เข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เขาโคกับสโมสรอยู่แล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้เข้าสโมสรนั้นแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ เออ
โอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงินในจำนวนที่ เลี้ยงชีพได้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีสูงขึ้น
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ ทุกวันนี้ที่เห็นเท่าที่เห็นนะครับคือหันมามองฟุตบอลมากขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้ว
ค่ะ นักกีฬาทีมชาติฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยมีกี่คนคะ
โอ้โห
เยอะไหม
ก็ต้องมีหลายร้อยคนนะครับมันมีหลายชุดไงมีหลายรุ่นอายุมีชุดใหญ่ชุดU23
อ๋อเป็นร้อยเลยเหรอ อ๋อ
19 17 16อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อแต่ประชากรผู้ชายในประเทศเราเนี่ยนะคะที่ชอบกีฬาฟุตบอลบอกเลยไม่รู้กี่สิบล้านคน
อืม ใช่เยอะมากเยอะมาก
แต่ว่าแบบเขาใช้อยู่แค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทุ่มเทมันแบบเต็มที่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีคนอิจฉาตาร้อนพี่ลีซอร์คุณแอมเขาอิจฉาที่บูมได้นั่งคุยกับพี่ลีซอร์ตรงนี้เขาก็เลยบุกไปหานี่เมื่อกี้พี่ลีซอร์พูดถึงวิทยาศาสตร์การกีฬา
ใช่ ถูกต้อง จริงครับ <laughs> ครับ
เขาบุกไปทั้งคณะเลยไปหาทั้งคณะเลย
เอาจริงเหรอฮะที่ไหน
อยากจะ fit and firm แล้วก็ไปวิ่งตามพี่ลีซอร์ที่สนาม
อะ <laughs> จริงเหรอ
ใช่เขาไปที่ไหนมันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราต้องตามเขาไปดูว่าเขาเนี่ยจะเจอเด็ดกว่าที่นั่งกับบูมตรงนี้หรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมีเรื่องแล้วนะคะ เลยอยากจะขอคำปรึกษานิดนึง เพราะว่าข้างในสตูดิโอเนี่ยเขาพานักบอลมาอย่างหล่อ น้องแอมเลยอยากจะเป็นนักฟุตบอลหญิง เลยต้องมาพึ่งที่นี่เลยค่ะ กับศูนย์กีฬาและนันทนาการของสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แต่ว่าวันเนี้ยแอมนัดไว้นะพี่เติ้ล พี่เติ้ลพี่เติ้ล อ้าวทำอะไรอยู่คะพี่เติ้ล
รอน้องแอมอยู่นี่แหละครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อย่าตั้งขนาดนี้
ต่ำไหมต่ำไหมต่ำว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่คะขอไมค์หน่อยพอดีรู้สึกได้ยินเสียงพี่เติ้ลหอบมากเลย พี่เติ้ลทำอะไรอยู่อะ
ขอบคุณครับอันนี้ก็รอ train กับคนที่อยากจะเป็นนักบอลเมื่อกี้แว่วๆ
อุ้ยแสดงว่าที่หนูโทรนัดพี่เติ้ลไว้คือทำการบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเตรียมมาอย่างดีเลย
เดี๋ยวแต่ตอนนี้ทำไมหนูได้ยินเสียงพี่เติ้ลหอบเหรอคะ
ยังครับยัง
ยังเหรอ
ยังไม่ทักอีก <laughs> ยังไม่ทักอีก
<laughs> เดี๋ยวพี่เติ้ลแต่ปรึกษาหน่อย
ครับผม
ในสตูดิโอเขาพานักบอลมาอย่างหล่อเลยพี่ลีซอ
เมื่อกี้ได้ยิน แว่วๆแล้ว อืม รีซอร์
แอมเนี่ยอยากจะเป็นนักบอลหญิง
อ๋อ
เลยวันนี้ต้องมาพึ่งให้พี่เติ้ลจบด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยใช่ไหม
ครับผม
แอมเลยอยากจะมาแบบ fit and firm เอาแบบขาเรียวๆเตะอย่างแม่นๆคล่องตัววิ่งแบบ
อืม
speed turbo ได้ไหมพี่เติ้ล
จัดให้ได้เลยครับผม
จริงเหรอไปพร้อมแล้วค่ะพี่เติ้ลไปเลยอะ
อ่า โอเคครับ
มาจากว่าไปดูยา
เอาละค่ะตอนนี้นะคะน้องแอมพาข้ามเวลามาถึงจุดสุดท้ายในการดูแลแบบการรักษา Home Isolation ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่มีการจ่ายยาข้ามมา10วันครบกับการกักตัวในการดูแลเดี๋ยวเรามาดูนะคะเขาเรียกว่าเป็นการจำหน่ายออกวันนี้เดี๋ยวจะมาจำหน่ายออกคืออะไรคะแอมเองยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
ครับ อ๋อการจำหน่ายออกก็เหมือน Home Isolation ก็เหมือนเปรียบเสมือนผู้ป่วยนอนเหมือนในวอร์ดในโรงพยาบาลการจำหน่ายออกก็คือเหมือนการ ให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ในลักษณะของ New Normal นะ
ใช่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วทางผู้ป่วยเองต้องดูแลตัวเองยังไงต่อไปคะ
ได้นะครับแต่ว่าการดูแลในระยะยาวก็อาจจะต้องมาเอ็กซเรย์ปอดหรือติดตามอาการภายหลังปกติปัจจุบัน
เนาะคืนได้ทุกวันเวลา9 โมงถึงบ่าย 3 โมง ถึงบ่ายก็คือยังไงก็ได้เนาะแล้วก็คืนสองอย่าง ค่ะโอเคนะคะ
เดี๋ยวถามนิดนึงพี่จะได้ไปรับรองแพทย์ไหมคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะก็คือในวันที่มาคืนอุปกรณ์จะได้ใบรับรองแพทย์แล้วก็ได้ใบแลบผลแลบที่บอกว่าเราติดเชื้อเนาะ
ได้ค่ะเพราะว่าพี่ต้องเอามาใช้กับที่ทำงานค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่ดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ ดีมากเลยอ่ะอ๋อ ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะ สิ่งที่ต้องคืนเนาะก็จะมี ที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วนะ แล้วก็ใบเซ็นยินยอมการรักษานะคะ เนาะแล้วก็ในวันที่มาคืนเนาะก็จะได้ใบรับรองแพทย์ แล้วก็ใบผลแลบที่บอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ โทรจากโรงพยาบาลรามาธิบดีหน่วย Home Isolation นะคะ คุณจิรวรรณก็คือพยาบาลเนาะจะชี้แจงรายละเอียดการ ล้างมือบ่อยๆเนาะแล้วก็ใส่แมสทุกครั้งเนาะมาฉีดยาให้ครบโดสด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แหมแอมนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะบูก็ยังอยู่กับพี่ลีซออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ ซึ่งอยากจะรู้ล้วงลึกเข้าไปถึงเรื่องการแบบว่าฝึกซ้อมบ้างดีกว่าซึ่งตอนนี้ก็คือยังซ้อมอยู่เหมือนเดิมแบบฟิตๆตอนที่เหมือนกับเราอยู่เด็กๆเลยป่ะคะ
อืม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันเลยป่ะคะ
คือตอนนี้อาจจะต้องยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเราพอเราอายุคืออันนี้ก็แปลกนะคือจริงๆอายุมากขึ้นมันต้องซ้อมน้อยลงถูกป่ะแต่จริงๆแล้วคือเราก็อยากจะไป
อ้าว น้อยลง
compete กับเด็กๆอ่ะคือเด็กเขากำลังขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีไฟมี
ค่ะ
energy เยอะเราก็ถ้าเราอยากจะไปแข่งกับเขาเนี่ย เราก็จะต้องเติมของเราให้มันเต็มตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เรามีแบบไม่ไหวไหมคะ หรือมัน
ไม่มีไม่มีครับยังไม่มีใช่ใช่
ไม่มีเลยใช่ไหม คือมันเหมือนแบบเรา
คือพี่ไม่ได้ขี้เกียจเหมือนบูมอะไรเงี้ยก็เลย
มุมเห็นหลายๆคนชอบมีข้ออ้างให้กับตัวเองพอเวลาเราอายุ
คนอื่นเหรอฮะ
หนูเนี่ยแหละค่ะ <laughs> พออายุเริ่มเยอะขึ้นเราก็จะมีข้ออ้างว่าแบบเฮ้ยเราไม่ไหวเราอายุเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อุปสรรค
<laughs> โอเค ครับผมครับผม อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นใช่พี่คิดว่ามันอายุมันตัวเลขมันก็เป็นแค่ตัวเลขอะอายุมันเพียงตัวเลขอยู่ที่ว่าถ้าเราคิดว่าเราแก่เราทำตัวแก่เราก็จะแก่
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้าใจไหมคือถ้าเราคิดว่าเอ้ยเรายังเด็กอยู่เราได้แต่เราก็ต้องประเมินตัวเองนะอย่างที่พี่บอกว่าก่อนนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าณตอนนี้ เราอยู่ประมาณไหนต้องให้รู้ตัวเองให้ได้ก่อน
อืม อืม
พอรู้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออเราไปทางนี้ได้ไหมเพราะไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะผิดทางก็ได้
ค่ะ
มันอาจจะ overload ทำให้เราเกิดการบาดเจ็บเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้ตัวเองด้วย
ค่ะ เรื่องของความกดดันก็แน่นอนว่ามันมีสิ่งรอบข้างเยอะแยะมากมายแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดที่เราได้มาเป็นนักกีฬาอาชีพหรือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติ เคยไหมคะที่แบบรู้สึกว่าโหไม่ไปแล้วดีกว่า
อืม
ท้อ
จะเคยท้อช่วงเด็กๆหน่อยช่วงแรกๆที่เริ่มติดทีมชาติชุด U17 ตอนนั้นครั้งแรกตอน 24คือเราแบกอายุ3ปีแล้วก็การที่เราจะไปเตะทีมชาติเนี่ยตอนนั้นเนี่ยฟุตบอล
ค่ะ
U17 เนี่ยเราไปชิงแชมป์โลกที่นิวซีแลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมมันต้องเข้มข้นมาก
อืม ค่ะ
แล้วเราแบกอายุ ไป3ปีอ่ะแล้วเราต้องซ้อมให้เท่ากับพี่เขาอ่ะ
ความสูงอะไรของพี่ๆของชาวต่างชาติอีกเนาะ
ซึ่งเราก็ ใช่ความ ด้วยร่างกายเนี่ยมันณตอนนั้นเนี่ยมันเราต้องตามเขาอ่ะเราต้องซ้อมไปถึงเขาซึ่งมันเหนื่อยมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ
เขาวิ่ง ค่ะ
เฮ้ยไม่ไหวว่ะอะไรเงี้ยน่าจะมี2-3ครั้งอะที่บอกคุณพ่อว่า ไม่เอาแล้วขอถอนตัวจากทีมชาติดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็เรารับตรงนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
แต่คุณพ่อก็ถามมาว่าคือพ่อก็ไม่ได้เขาบอกโอเคเข้าใจนะเคารพการตัดสินใจนะแต่ว่า เป้าหมายของที่ซออยากได้อะคืออะไรในชีวิตลองบอกให้ฟังหน่อยก็ตอนนั้นก็บอกว่าอยากไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศอังกฤษอยากพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกอะไรเงี้ยบอกเนี่ย ถ้าตรงนี้ผ่านไม่ได้อะไอ้ที่อยากได้ก็ไม่มีโอกาสนะอะไรเงี้ย
อ
เขาก็พูดแค่นี้เขาก็บอกแล้วแต่ถ้าจะเลิกก็ได้บ้าไม่ว่าอะไรเงี้ยก็อ่ะ
ืม
โหพูดขนาดนี้แล้วอ่ะก็ต้องเอาสักตั้งวะอะไรเงี้ยมาเนี้ยอยู่ประมาณ 2-3 รอบอ่ะคือแบบ
ค่ะ
มันด้วยตอนนั้นมันเหนื่อยมากจริงๆเพราะเราเพิ่งเคยไปฟุตบอลโลกครั้งแรก
ค่ะ
กับ U17 ปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันการฝึกซ้อมมันเข้มข้นมากแต่หลังจากนั้นมาก็พอผ่านได้ก็ค่อนข้างชิลแล้ว
ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้นะคะก็มีน้องๆหลายๆคนเลยแหละเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะอยากจะเดินทางในสายอาชีพกีฬา
อืม
ที่ให้มาเป็นอาชีพหลักของตัวเองเลยแบบที่พี่ลีซอเป็นแบบนี้อยากจะให้กำลังใจหรือว่าอยากจะ
ครับ
บอกเล่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วอ่ะและให้เขาไปถึงฝันได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆแล้วก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับประมาณ 2-3 อย่างหนึ่งคือเรื่องของ ความฝันก่อนอยากให้มีเป้าหมาย ฝันไว้อะไรไว้เนี่ยก็ให้เดินตามฝันเพราะว่าถ้าเราทำอะไรไปโดยสเปซสปะโดยที่เราไม่รู้จุดหมายปลายทางที่เราจะไปถึงเนี่ยมันจะสเปซสปะเดี๋ยวมันซ้ายขวาบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีเส้นทางมีเป้าอยู่แล้วเราเดินตรงเข้ามาเราจะได้รู้ว่าโอเคตอนนี้เราหลุดนะดึงกลับมาได้อะไรเงี้ยนี่อันดับแรกคือเป้าหมายสองคือเรื่องของวินัยอย่างที่บูมบอกเหมือนกันครับวินัยก็คือสำคัญมากวินัยในการดูแลตัวเองทั้งในและนอกสนามสำคัญเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็การที่จะสามารถที่จะวิเคราะห์ตัวเองได้ว่าณตอนนี้อะไรที่เราดีหรืออะไรที่เราจะต้องขาดต้องเติมตรงนี้สำคัญมากเพราะว่า
เขว ค่ะ
ในกีฬาฟุตบอลเนี่ยโค้ชคนเดียวไม่สามารถดูแลนักฟุตบอลได้ทั้งหมดเขาจะดูแลภาพรวมแต่เรื่องของ individual ส่วนตัวของเราอ่ะเราต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นเพื่อให้เรา เข้าไปอยู่ในจุดที่เป็นตัวเลือกให้โค้ชเขาเลือกลงเล่นในสนามได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งที่เรามุ่งมั่นทุ่มเททำให้เต็มที่การฝึกซ้อมเนี่ยไม่มีอะไรได้มาด้วยความง่ายดายทุกอย่างต้องแลกหมดอยากได้ของต้องซื้อ
อืม
ซื้อทำไงต้องหาเงินเงินอยู่จากไหนก็จะอยู่ที่การทำงานเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องลงมือทำทั้งหมดก็อยู่ประมาณ3อย่างนี้ก็คือเรื่องของความฝันเรื่องของวินัยแล้วก็เรื่องความมุ่งมั่นครับ
และพี่ลีซอนะคะก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพกีฬานะคะแล้วก็เป็นนักฟุตบอลในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลีซอมากๆเลยนะคะที่มาให้ทั้งแรงบันดาลใจนะแล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะกว่าจะมาเป็นลีซอวันนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
ผ่านอะไรมาบ้างนะคะไม่ง่ายเลยและปัจจุบันนี้พี่ลีซอก็ยังเป็นนักฟุตบอลนะคะสโมสรโปลิศเทโรอีกต่างหากด้วยแล้วก็ยังคงคลุกคลีอยู่ในสายอาชีพนี้อยู่นะหวังว่าหลายๆคนที่ดูนะคะก็จะเห็นอีก
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่
หนึ่งอาชีพนะที่เราสามารถทำได้แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
หนึ่งอย่างเลยนะคะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลอย่าท้อเด็ดขาดนะคะวันหนึ่งคุณจะไปถึงฝันที่คุณตั้งไว้วันนี้ขอบคุณพี่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ถูกต้อง ยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
EP หน้านะคะรายการของเรานะคะจะพาไปติดตามนะคะเรื่องราวนะคะอะไรนั้นเนี่ยต้องพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะกับรายการ Ramavariety นั่นเองค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ